แต่ในส่วนตัวถามว่าเขาอ่ะเชื่องไหมถ้า เลี้ยงตั้งแต่ขนหนามขนคุมอ่ะจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับเจ้าของนะว่าจะเลี้ยงยังไงเลี้ยงยังไงหมายถึงว่า ค็อกคาเทลอ่ะเอา <laughs> ดูทุกคน ตอนเด็กนะให้เขาไซขนให้แต่โตมาจะจิกเท้าเขานะเห็นไหมทุกคน เห็นไหม ทำอะไรพี่อ่ะทำอะไรเขานะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาปล่อยเจ้าบูบินอิสระนะหลังจากที่บินหลุดหายไปก็เกือบจะ 3-4 วันนะที่เราไม่ได้ปล่อยเจ้าบูออกมาบินอิสระนะก็ พี่ก็ ทบทวนในการฝึกของเขานะที่เราจะปล่อยนะครับแล้วก็เราเอามาทุกตัวเลยนะเหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ก็ โอเคเราจะมาป้ายยานกแก้วค็อกคาเทลด้วยนะจริงๆอ่ะ คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะทุกคนแล้วก็ ดูนิวเยียร์ดื้อสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงฟอพัสที่ปล่อยบินอิสระนะก็มีหลายคนอยู่นะครับที่อยากจะเลี้ยงผมแนะนำว่า ให้เขาได้มาเจอสิ่งเร้าหรือพวกเสียงนกเสียงอะไรมากมายนะทุกคนดูพี่จะให้ดูนะว่าฝนใกล้ตกแล้วนะเห็นไหมข้างหลังคุณนะเห็นไหมทุกคนเวลาฝนตกนี้คือการที่เราจะปล่อยบินอิสระนี้เสี่ยงมากๆนะเพราะว่าเขาอาจจะตกใจแล้วก็บินเตลิดไปได้นะครับแต่วันนี้เห็นไหมทุกคนเจ้าบูก็อยู่นี่นะโอเคเราจะปล่อยเจ้าบูออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวหาที่วางคอนก่อนนะดู มิดเยียเบิร์ดเดย์ ดูทุกคน ดื้อมากๆเลยนะสี่ตัวนี้โอเค พี่จะตั้งกล้องก่อนนะก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับดูทุกคนเห็นไหม เวลาเขาได้ออกมาข้างนอกนี้เขาค่อนข้างที่จะดีใจมากๆเลยนะโอเคเราจะปล่อยบินอิสระกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวฝนจะตกนะครับเจ้าบูก็อยู่ในกรงนะจริงๆอ่ะเจ้าบูตั้งแต่วันหลุดไปก็ไม่ได้ปล่อยออกข้างนอกเลยนะเพราะว่าพี่ต้องฝึกทบทวนเขาให้เขามีวินัยมากกว่านี้นะทุกคนดูแต่ว่าวันนี้ทุกคนเห็นไหมฟ้ามันครึ้มแล้วเดี๋ยวเผื่อลมมาเราจะเก็บไม่ทันนะโอเคเราจะให้เขาบินสัก30 นาทีก็ได้ครึ่งชั่วโมงฝนน่าจะยังไม่ตกนะทุกคนดูดิเห็นไหม ฝนตกถ้าวันหลุดไปอ่ะฝนตกนี้ตายแน่ๆเลยมาเร็วบูเร็วมาเร็วบูเร็ว เห็นไหมทุกคนเขาก็จะบินประมาณนี้นะแต่ในการบินอ่ะเราควรดูด้วยนะว่าสภาพอากาศดีไหมแต่วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละฝนจะตกแล้วนะครับ Birthday New Year Mid Year ก็อยู่ตรงนี้นะส่วนเจ้าบูโอเคพี่จะให้เขา relax โดยที่ไม่ต้องเกาะพี่นะครับก็จะปล่อยไว้บนต้นไม้เลยนะ แต่ว่าก็จะมีเสียงรถเสียงนกแล้วก็มีแมวมีหมาเยอะแยะมากมายนะเอาทุกคนบินมาแล้วเห็นไหม ที่พี่ไม่อยากให้เขาเกาะตัวเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าจะไม่ให้เขาติดจนเกินไปนะเพราะว่าเวลาเราปล่อยอ่ะอยากให้เขาบินเล่นเลยนะครับทุกคนในเวลาการปล่อยบินเล่นนี้เราควรดูด้วยนะว่า เขาจะตามนกกระจอกไหมทุกคนเห็นไหมนู่นเขาอยู่บนต้นไม้แล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคนดูอ้าวมาแล้วเอามากล้องแล้วนี่ไงครับทุกคน ก็จะน่ารักมากๆนะแต่ตอนหลุดไปอ่ะอยากตีสักทีนะทุกคน <laughs> หมันเชียวโอเค พี่จะมาบอกนะว่า ค็อกคาเทลอ่ะเอา <laughs> ดูทุกคน ตอนเด็กนะให้เขาไซขนให้แต่โตมาจะจิกเท้าเขานะเห็นไหมทุกคน เห็นไหม ทำอะไรพี่อ่ะทำอะไรเขานะโอเคเราจะเอาเขามาไว้ตรงไหล่พี่แมนก็ปล่อยลงพื้นก่อนนะครับทุกคนเห็นไหม ค็อกคาเทลที่พี่อยากจะแนะนำให้เลี้ยงอ่ะจริงๆเขาค่อนข้างจะเรียบร้อยเนื้อสัมผัสของเขาจะเหมือนนกแก้วฟอพัสเลยนะทุกคนแต่ว่า ขนาดตัวของเขาอาจจะใหญ่กว่าฟอพัสหางจะยาวปีกจะยาวแล้วก็น่ารักมากๆนะในส่วนของตัวผู้นี้เขาจะผิวปากร้องเพลงได้อย่างที่เราเคยรีวิวไปนะทุกคนแต่ว่าฟอพัสนี้จริงๆเขาซนนะก็เหมือนนกแก้วขนาดเล็กนะความจำก็ดีกว่านกแก้วขนาดเล็กตัวอื่นนะครับทุกคนดูดีทุกคน ดูพี่ก็จะให้เขาอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะก็จะมาดูเห็นไหมทุกคนเขาจะร้องเรียกให้เรามาเกาหัวให้นะทุกคนเห็นไหมในส่วนของค็อกคาเทลทำไมพี่ถึงจะมาป้ายยาใช่ไหมทุกคน เขาเป็นนกแก้วขนาดกลางที่มีหงอนและราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะทุกคน
Wow.
ในส่วนของราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยบาทขึ้นไปเลยนะครับดูทุกคนขน เฮ้ยส่วนนู่นสองตัวนู้นก็ขนาดกลางเหมือนกันแต่ไม่อยากแนะนำนะทุกคนมันดื้อนะครับ <laughs> มันเขี้ยว แต่ในส่วนของขนาดลำตัวของ ค็อกคาเทลที่ทุกคนอยากเปรียบเทียบอ่ะจะประมาณ green cheek นะแต่จะตัวใหญ่กว่า green cheek แต่จะงอยปากจะเล็กกว่า green cheek เห็นไหมทุกคนอ้าวดูนิวเยียเราจะจิกนะเราจะไว้ตรงนั้นนะครับทุกคนเห็นไหมอ้าว ทุกคนดูนิวเยียบินลงมาแล้วนะโอเคหางนิวเยียก็ขึ้นใหม่แล้วนะทุกคนดูเห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะสำหรับ green cheek แต่มันดื้อนะครับเบิร์ดเดย์ก็ทุกคนจะให้ดูหางเบิร์ดเดย์นะเห็นไหม หางเบิร์ดเดย์กำลังออกนะครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหม หางเบิร์ดเดย์กำลังออกมาแล้ว4เส้นที่หลุดไปนะครับก็จะเป็นนกหางดุ้นอยู่นะทุกคน ส่วนเจ้าบูของเราดูพี่จะโยนเจ้าบูขึ้นไปนะดูไปเลยไป เห็นไหมทุกคนนู่นเขาบินขึ้นไปแล้วอ้าวบินลงมาแล้วอ้าวว่าจะให้ดูหน่อย <laughs> มันเขี้ยวมันดูไปแล้วทุกคนเอา โอ้ ทำอะไรเนี่ยบู ไหนช่วยกันถ่ายคลิปหน่อยโอเคพี่จะโยนอีกครั้งหนึ่งนะจะให้เขาไปนะทุกคนดูให้ดีนะครับฮึบเห็นไหมทุกคนเอา <laughs> ดูยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับก็จะเอาทุกคนดูลงพื้นแล้ว ก็จะดื้อประมาณนี้นะก็เขาค่อนข้างที่จะชินแล้วนะตอนอยู่ข้างนอกอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วก็ปล่อยบินอิสระตั้งแต่เด็กแล้วนะ เฮ้ยเรามาดูดิเจ้าหัวทองของเราหรือมิดเยียของเรานะทุกคน ก็น่ารักนะในการจิกของนกแก้วค็อกคาเทลนี้ไม่เจ็บนะทุกคนไม่เจ็บเท่านู่นเห็นไหมนี่เห็นไหมไม่เจ็บเท่าตัวนี้นะตัวนี้จะจิกเจ็บมากๆเลยนะสำหรับนกแก้วฟอร์พัสนะทุกคน เป็นนกแก้วขนาดเล็กที่พี่อยากจะแนะนำในการปล่อยบินอิสระนั่นแหละแต่ว่าหงหยกเลิฟเบิร์ดไม่ใช่ว่าจะปล่อยบินไม่ได้นะครับยังปล่อยบินได้นะในส่วนของค็อกคาเทลก็ปล่อยบินได้เราเห็นทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้ พี่ขีดปลายปีกไว้ประมาณ 3-4 เส้นนะแต่เขาจะขี้อ้อนมากๆนะครับทุกคนในส่วนของ3ตัวนี้ตัวไหนจะบินอิสระได้ก่อนใช่ไหมก็จะเป็นเบิร์ดเดย์หรือซันคอนัวของเรานะจะบินอิสระได้ก่อนเพื่อนนะครับทุกคน ตัวนี้ก็จะบินเป็นตัวนำมั้งที่พี่จะเลี้ยงก็จะมีอีก2ตัวจะมาเข้าฝูงกับฟอร์พัสนะ ดูทุกคนเห็นไหมใครที่ชอบนกแก้วค็อกคาเทลก็อย่าเพิ่งโดนเขาป้ายยาในเรื่องของเสียงนะ เสียงเขาก็แอบดังอยู่นะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกเขาจะดูเรียบร้อยแล้วก็ขี้อ้อนติดเจ้าของนะแต่เขาค่อนข้างจะขี้ตกใจถามว่าทำไมถึงขี้ตกใจใช่ไหมในส่วนของเราไม่เคยพาออกข้างนอกเราปล่อยบินในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนเขาอาจจะตกใจเตลิดไปไม่ตกใจเสียงรถก็เสียงนกรอบข้างนะสิ่งเร้าต่างๆมันเยอะเราก็ควรระมัดระวังแล้วก็สิ่งสำคัญคือใส่ห่วงขาให้เขาเห็นไหมทุกคนเราควรใส่ห่วงขาพร้อมเบอร์โทรนะครับเวลาหายจะได้ตามเห็นไหมเหมือนเจ้าบูที่หายไปเมื่อ 3-4 วันนี้เราก็มีห่วงขาแต่มีห่วงขาใช่ว่าจะได้คืนนะครับทุกคน เขาอาจจะโดนคนถอดออกแล้วก็ เลี้ยงไว้ก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเจ้าบูของเราเฟียวนะมันชอบจิกกัดค็อกคาเทลเห็นไหม ทุกคนดูเลย จริงๆในการปล่อยแบบนี้พี่ก็มั่นใจนะไม่ค่อยทุกคนดู ดื้อมากนะลงจะมาจิกเท้าแล้วเห็นไหม เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนของฟอร์พัสปล่อยบินอิสระมีคนนึงถามว่าทำไมถึงกล้าปล่อยใช่ไหม จริงๆเราควรเอาเขาออกมาให้เจอสิ่งเร้าบ่อยๆนะทั้งเสียงนกเสียงรถนะเพราะว่าเวลาปล่อยบินอิสระเขาจะไม่ตกใจนะครับทุกคนเห็นไหม ในช่วงของตอนที่ปล่อยประมาณ 4-5 โมงนี้แต่ว่าถ้า6 โมงไปแล้วเวลานกเข้ารังค่อนข้างที่จะร้องเสียงดังนะครับนกกระจิบทุกคนดูเอาดูทุกคนเห็นไหมมาที่เท้าเลยนะชอบงับเท้านะเห็นไหม ดู เราก็จะปล่อยประมาณนี้แต่ในส่วนตัวถามว่าเขาเชื่องไหมถ้า เลี้ยงตั้งแต่ขนหนามขนคุมจริงๆมันขึ้นอยู่กับเจ้าของนะว่าจะเลี้ยงยังไงเลี้ยงยังไงหมายถึงว่าในสิ่งที่เขาอยู่ว่ามีสิ่งเร้ารอบข้างเยอะไหมถ้าเยอะเราควรให้เขาแบบเจอบ่อยๆนะคนเจอจนชินเหมือนเจ้าบูเห็นไหม เจ้าบูตอนที่หลุดไปเขาน่าจะบินเหนื่อยหรือแวะพักที่ไม่เห็นพี่มั้งแต่ทั้งนี้เราอย่าประมาทนะครับเราควรใส่ห่วงขาให้เรียบร้อยนะดูทุกคนฝนจะตกลมมาแล้วนะครับเราก็จะปล่อยอีกสักนิดนึงนะทุกคนดู เห็นไหมกินชิกกับซันคอนัวของเราก็จะอยู่ตรงนี้ค็อกคาเทลเราก็ขนฟูแล้วนะทุกคนลมแรงมากดูจากหัวก็ได้ดู ทุกคนเห็นไหม ก็2ตัวนี้ในเนื้อสัมผัสหรือขนของเขาเหมือนกันเลยนะครับเวลาจับเขาอ่ะจะเนื้อสัมผัสเดียวกันเลยนะลองจับฟอพัสกับ cockatiel ดูก็เหมือนกันเป๊ะเหมือนที่พี่บอกเลยนะครับแต่เนื้อสัมผัสของ sun conure กับ green cheek นี้เขาจะเป็นขนใหญ่แล้วก็เป็นเกล็ดนะเห็นไหมทุกคนดูเบิร์ดเดย์เราก็ขนปีกออกมาใหม่แล้วนะหลังจากที่กระเพาะอาหารทะลุตัวก็สวยเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูนิวเยียอยากบินมาหาเรานะก็จะอยู่ประมาณนี้นิวเยียยังกระโดดบินได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยไว้แล้วก็จะเอาเบิร์ดเดย์ลงมาปล่อยด้วยนะครับอ๋อแต่เบิร์ดเดย์จะงับมือนะเห็นไหมทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้ให้เบิร์ดเดย์อยู่ก่อนมาเร็วลงมาเร็ว ก็จะปล่อย green cheek กับ cockatiel เราอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนฟอพัสของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ให้เขาได้เล่นแต่ว่าเราควรดูนะว่า green cheek ของเราอ่ะเป็นตัวป่วนเลยนะจะจิกกัดเพื่อนนะครับทุกคนเห็นไหมดู ก็จะเล่นแต่ว่า cockatiel ก็จะติดเราเหมือนกับ sun conure เลยนะครับทุกคน ก็เลยอยากจะแนะนำให้เลี้ยงดูทุกคนทรงผมเวลาโดนลมเอาอะไรเนี่ยดูทุกคนบินมาแล้วนะ เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะในส่วนของนกแก้วขนาดเล็กที่สามารถปล่อยบินอิสระได้นะครับ มันเขี้ยวดูทุกคนหัวฟูนี่นะอันนี้ก็ตามมาหาเราติดๆเลยนะครับ แต่ว่าสีฟอร์พัสค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะแต่พวก cockatiel ก็สีพื้นๆก็จะเป็นพวกสีน้ำตาลดำแล้วก็ขาวแล้วก็เหลืองพวกลูติโน่จะแก้มแดงนะจะแก้มแบบเห็นได้ชัดกว่าพวกสีธรรมดาหรือ white face นะครับทุกคนเห็นไหม เขาก็มีตกใจนะเพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากๆเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะครับเราก็จะเอาไว้บนคอนกับเบิร์ดเดย์ดูแต่เบิร์ดเดย์ชอบแกล้งนะไปแล้วทุกคนเห็นไหม ดู เขาจะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนของวันนี้เห็นไหมทุกคนบินไปแล้วอ้าวมาแล้วทุกคน โอ้ตอนแรกพี่อยากให้เขาบินไปเล่นตามต้นไม้นะไม่ค่อยอยากให้อยู่ใกล้เราเท่าไหร่นะครับเพราะว่า จะให้เขาจำสถานที่เผื่อวันหนึ่งเขาหลุดเอาทุกคนไปแล้วเห็นไหมดูทุกคนดื้อขนาดไหนบินนี่แบบว่อนเลยนะครับบินว่อนเลยนะโอเคเราจะปล่อยแล้วก็เดินหนีนะเฮ้ยบูมาเร็วบูเร็ว อ้าวทุกคนไม่มาแล้วนะ เห็นไหมเราจะปล่อยไว้ตรงนั้นแต่เราควรดูอย่าง ห้ามลัสมาเร็วบูเร็ว ให้ทุกคนเจ้าบูอยู่ข้างบนกับนกกระจิบนะ เห็นไหมทุกคนมาแล้วโอเคเมื่อกี้เขาอยู่บนยอดนู้นนะ เขาก็บินไปเอ้าดูทุกคน cockatiel ก็ตามเรามานะเดี๋ยวพี่จะเอาไว้บนไหล่พี่ก่อนนะครับดู cockatiel ก็ตามมานะเมื่อกี้เจ้าบูบินไปอยู่ตรงนู้นเลยนะครับทุกคนเราก็ต้องตามเขานะเวลาเขาบินไปเขาเกาะแล้วร้องเรียกเราเราก็ต้องตามเขานะดูทุกคน น่ารักมากๆเลยนะเอ้าดูทุกคน เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยดูเดี๋ยวจะจิกกัดกันเราควรเอาขึ้นทีละตัวนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเขาจะจิกกัดกันเราควรเอาขึ้นไว้ทีละตัวนะคนดูเวลารวมกันนี้หมั่นไส้มากๆเลยนะเห็นไหม ดูเลยโหตอนนี้ลมแรงมากๆเลยทุกคนเห็นไหมพี่ก็จะเก็บเขาเข้ากรงก่อนนะดู โอ้ลมแรงมากๆเลยนะทุกคนโอเคเราจะประมาณนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับดูทุกคนลมแรงมากเดี๋ยวนกแก้วเราหลุดหายนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ลมแรงมากๆเลยนะฝนจะตกเราจะกลับบ้านนะซึ่งถ้าลมแรงขนาดนี้หรือมีฝนอะไรอ่ะระวังนกเราจะป่วยหรือเป็นไข้ได้แต่ทั้งนี้การที่พี่เก็บเห็นไหมทุกคนเจ้าบูอยู่ในกรงนะพี่ก็จะเก็บไว้ในกรงก่อนเพราะว่าเผื่อเขาบินตามลมไปมันจะเลยหลังคาเห็นไหมถ้าเลยหลังคานี้พี่ต้องวิ่งออกไปหน้าหมู่บ้านเพื่อที่จะไปข้างๆเพราะว่าถ้าเราไปไม่ทันเดี๋ยวเขาจะหลุดหายได้นะครับเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าปล่อยบินอิสระอย่าปล่อยที่มีต้นไม้เยอะนะเจ้าบูของเราก็มีประสบการณ์ในการบินในส่วนกลางแล้วนะพี่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากๆเลยนะส่วนพวกนี้ก็ยังบินอิสระไม่ได้นะก็จะออกมาจริงๆเขาเจอสิ่งเร้าบ่อยเขาไม่ค่อยตกใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับดูทุกคนก็อย่าลืม cockatiel นะ cockatiel น่าเลี้ยงสุดๆเลยนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อบ๊ายบายตึ๊ดๆๆ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่